สวัสดีครับ ชื่อกิติทัศน์เอ็มโอดนะครับ ชื่อเล่นชื่อออมสินครับ จบจากโรงเรียนตลาดตะการคุณครับ จังหวัดตราด สอบติดคณะเภสัชบริบาลครับมหาวิทยาลัยรังสิต เพราะว่าที่ม.รังสิตนะครับ มีทุนวิจัยเยอะครับ แล้วก็อุปกรณ์ที่ครบครันครับ ก็ได้ความรู้ที่มันตรงจุดนะครับ เพื่อที่จะเอาไปใช้สอบได้สัมภาษณ์เสมือนจริงมากครับ รู้สึกว่าไปวันจริงน่าจะไม่ตื่นเต้นแล้วครับ เน้นทำจากวิชาที่ตัวเองถนัดก่อน เจอจาก Facebook TikTok แล้วก็ X ครับ มาเรียนได้เลยนะครับ สถาบันพร้อมมากครับในการที่จะ train ครับ แล้วก็ตรงจุดมากๆ แล้วก็คำแนะนำดีมากๆครับ ครบถ้วนมากครับ ได้จริงติดจริงต้อง MST Med ครับ